ขอเสียงปรบมือให้กับวงซิมโฟนิกจากบุรณะดำนึกและสภาราชินีจังหวัดตรังครับเป็นการส่งต่อเจ้าภาพให้กับนครศรีธรรมราชในปีต่อไปครับอย่างยิ่งใหญ่ประทับใจและ อลังการครับ
ใครที่สอนให้เรายิ้มสู้ ได้เรียนได้รู้ความพอดี ได้ภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เรามี อยู่ดีกินดีเรื่อยมา ใครที่เป็นร่มโพร่มไทร เข้าใจและเข้าถึงพัฒนา ปิดทองข้างหลัง องค์พระปฏิมา จะเหนื่อยจะล้าไม่เคยท้อถอย นี่คือปณิธานที่หากลง ไม้พนมยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเราได้เท่านี้ นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราเข้าใจยิ้มได้อย่างวันนี้ ยังที่เราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง เข้ากับแสงเทียนในดวงใจนิรันดร์ และยังคงเป็นมิ่งขวัญตลอดไป นี่คือปณิธานที่หากลง ไม้ประดุจยุติธรรมอันสดใส เราต่างก็รู้ กันอยู่แก่ใจ จะมีใครรักเรา เท่านี้ นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ ยังสิดาพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ ยังสิดาพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เราคนไทยยิ้มได้อย่างวันนี้ เป็นที่เราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี ไม่มีคำใดจะตรงกับใจยิ่งกว่านี้ เรารักในหลวง คนไทยรักในหลวง ยามนภามืดฟ้า ดารามน จะมืดมน เท่าไร ตรงนี้ ยังสดใส เพราะมีเธอ ชิดใกล้ สบตา ยามสายลม พลิ้วในคืนค่ำยังอุ่นใจ ทุกครา ทุกคืนแค่หนึ่งแต่เธอยังนิทรา ชื่นอุรา สองเรามาผูกพัน เธอหนอเธอฉันมีแต่เธอในหัวใจ เธอหนอเธอไม่มีผู้ใดเทียมเท่าทัน มีแค่เธอผู้เดียวฉันตาได้ไหม มัน คนสำคัญ ของฉัน เสมอ เพียงชาติใดถ้าเราไม่อาจได้คู่กัน ในชาตินั้นจะยอมเปลี่ยวใจถ้าไร เธอ จะชาติใดขอใจติดตามไปพบเธอ เธอหนอ เธอ ฉันเป็นของเธอผู้เดียว เธอหนอเธอฉันมีแต่เธอในหัวใจ เธอหนอเธอไม่มีผู้ใดเทียมเท่าทัน มีแค่เธอผู้เดียวฉันตาได้ไหม มัน คนสำคั ของฉันเสมอ เพียงชาติใดถ้าเราไม่อาจได้คู่กัน ในชาตินั้นจะยอมเปลี่ยวใจถ้าไร้เธอ จะชาติใดขอใจติดตามไปพบเธอ เธอหนอ เธอ ฟ้าดินแยกเราเท่าไร ไม่ขาด พบชาติพรากเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เธอ เธอหนอเธอ ฉันเป็นของเธอผู้เดียว
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงซิมโฟนิกครับ จากโรงเรียนบูรณะรำลึกและสภาราชินีครับขอบคุณผู้ฝึกซ้อมนะครับอาจารย์เคนเทพรัตน์ขอบคุณท่านผู้อำนวยการมารศรีตรีรัตนพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบูรณะรำลึกขอบคุณท่านผู้อำนวยการสุรศักดิ์ยี่หลัก ผู้อำนวยการโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังครับและคุณครู Chayasap Krasaesarn ครับผู้ฝึกซ้อมจากสภาราชินีจังหวัดตรังครับถือว่าเป็นการส่งมอบเสียงเพลง และความยิ่งใหญ่ความประทับใจจากจังหวัดตรังสู่นครศรีธรรมราชครับ เป็นอันว่าปีหน้าจังหวัดตรังได้ส่งมอบเจ้าภาพให้กับนครศรีธรรมราชเป็นที่เรียบร้อยครับด้วยเสียงเพลงจากวงซิมโฟนิกเป็นการรวมกันระหว่างบูรณะรำลึกและสภาราชินีจังหวัดตรังครับ
ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ พวกเราในนามโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานพิธีเปิดในวันนี้ และพบกันใหม่ปีหน้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอทุกท่านมีความสุขณจังหวัดตรังนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารท่านผู้อำนวยการเขตทั้ง 35 เขต 14 จังหวัดภาคใต้ที่โรงแรมธรรมรินทนาเพื่อร่วมงานเลี้ยงในค่ำคืนนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารท่านผู้อำนวยการเขตทั้ง 35 เขต 14 จังหวัดภาคใต้ร่วมงานเลี้ยงในค่ำคืนนี้ที่โรงแรมธรรมรินทนานะครับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เรามีเพลงจากบูรณะรำลึกซิมโฟนิกครับ อวยพรปีใหม่ให้กับท่านด้วยครับ ถือว่าเป็นการฉลองปีใหม่ 2562 นะครับ
ให้บรรดาพวกท่านสุขสี ยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเป็นดี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
และ จะมีการประกวดความสามารถของนักเรียนนะครับ ในการประกวดร้องเพลงต่อไปอีกนะครับในวิธี เวทีนี้นะครับจะเป็นเวทีประกวดร้องเพลงต่อไปอีกนะครับดังนั้นเวทีนี้ก็จะมีความสุขให้กับการแข่งขันประกวดร้องเพลงนะครับต่อไปอีกนะครับเรียนเชิญ ทีมงานนะครับที่จะประกวดร้องเพลงครับจะมีการประกวดร้องเพลงให้ความ ไพเราะและความสุนทรีแก่ท่าน ต่อไปอีกนะครับในเวทีนี้นะครับ
ยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ขอชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเป็นดี สวัสดีวันปีใหม่เธอ